สวัสดีครับ วันนี้วิดีโอนี้เรากลับมาอีกครั้งกับ หนังในวันนั้นและตัวฉันในวันนี้นะครับ ส่วนหนังที่ผมย้อนกลับไปดูมาเนี่ยก็ตามชื่อคลิปเลยครับ Koe no Katachi A Silent Voice หรือในชื่อภาษาไทยรักไร้เสียงครับ ซึ่งหนังเรื่องนี้ออกมาในปี 2017 ครับ ไม่อยากจะเชื่อเหมือนกันว่าพอพูดถึงปี 2017 แล้วจะรู้สึกว่า มันก็ผ่านมาสักพักหนึ่งแล้วเหมือนกัน ตอนนั้นถ้าที่จำได้เหมือนแอนิเมชันเรื่องนี้มาแบบไล่เลี่ยกับ Your Name เหมือนกัน ก็เลยไปดู Your Name ก่อน จากนั้นก็ค่อยมาดูเรื่องนี้ต่อ แต่ผมไม่รู้ทำไมเหมือนกันว่า เหมือนตัวผมจะอินกับเนื้อหาใน A Silent Voice มากกว่า Your Name ไม่ใช่ว่าแอนิเมชันเรื่องนั้นไม่ดี แต่ว่า มันมีอะไรบางอย่างที่ทำให้ผมรู้สึกกับเรื่องนี้มากกว่า แต่ณตอนนั้นผมก็ไม่ได้คิดอะไรหรอกครับ จนกระทั่งมาเกิดคำถามในช่วงที่ผ่านมาว่าเราก็เคยมีคำถามเรื่องนี้ งั้นเราลองมาดูเรื่องนี้อีกรอบนึงดีกว่า แล้วก็ค่อยมาดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ จะได้มาตอบคำถามตัวเองได้ด้วย ว่าอะไรมันคือสิ่งที่ทำให้เราคิดแบบนั้น และทุกคนเชื่อไหม เกินคาดเลย หลังจากที่กลับมาดู A Silent Voice อีกรอบนึง ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน รอบนี้มันกระแทกใจมากกว่าทุกครั้งที่ผ่านมาอีก อาจจะเป็นเพราะว่าช่วงนี้ผมเองก็กำลังพยายาม หาทางให้อภัยตัวเองอยู่เหมือนกัน จากหลายๆเรื่องที่ทำผิดพลาด จากหลายครั้งที่ผมหวังว่าตัวเองจะทำให้ดีกว่าเดิม ให้มันดีได้มากกว่านั้น หรือไม่ก็อยากจะกลับไปแก้ไขบางอย่างในอดีตได้ แล้วผมก็มาเอ๊ะว่าแอนิเมชันเรื่องนี้มันไม่ได้เล่าเรื่องการให้อภัยคนอื่นเพียงอย่างเดียว แต่มันรวมไปถึงเส้นทางของการให้อภัยตัวเองด้วย ซึ่งมันดำเนินเรื่องในแบบที่ผมเชื่อว่าคนดูหลายคนรวมถึงผมเองเนี่ย ยังติดอยู่ในจุดนั้นอยู่เหมือนกันโดยที่ไม่รู้ตัว วันนี้ผมเลยอยากจะมาเล่าให้ฟังครับ เส้นทางการให้อภัยตัวเอง โดยผ่านชีวิตของตัวละครที่ชื่อว่า อิชิดะโชยะ ตัวละครที่เคยทำผิดมา แต่ก็ค่อยๆลุกกลับขึ้นมายืนใหม่ เปิดใจใหม่ ให้อภัยตัวเองได้ในที่สุด เพื่อมันจะช่วยให้คุณได้เห็นเส้นทางของตัวเองได้ชัดขึ้น เหมือนที่ผมเห็นของตัวเองเหมือนกัน แต่ก่อนอื่นวิดีโอตัวนี้ขอขอบคุณ Caliber คอร์สเรียนออนไลน์ที่ถ่ายทอดทั้งความรู้และประสบการณ์ของตัวจริงตัวตึงจากหลายวงการมามากมาย ในรูปแบบที่ย่อยง่าย เข้าถึงได้ทุกที่และทุกเวลา ในราคาที่จับต้องได้ เพื่อเติมเต็มการศึกษาที่ขาดหายไปของคุณครับ เลือกเอาเองเลยครับ ว่าอยากจะศึกษาในด้านไหน สามารถกดไปที่ลิงก์ด้านล่างของเราได้เลยเหมือนกันครับ ในเรื่อง A Silent Voice เนื้อเรื่องก็จะดำเนินวนรอบตัวของโชยะเนี่ยแหละครับ ขอเรียกแค่นี้ก็แล้วกัน ซึ่งในตอนเด็กๆเนี่ยตัวโชยะก็เคยแกล้งนางเอกอย่างโชโกะอย่างแรงมากๆ บูลลี่หนักจนถึงขั้นเลือดตกยางออกเลย ซึ่งตัวละครโชโกะเนี่ยเป็นตัวละครที่มีความผิดปกติทางการรับฟังนะครับ ก็เลยต้องใช้เครื่องช่วยฟังอยู่ตลอด และการแกล้งของโชยะมันก็ทำให้อาการตอนนั้นมันหนักกว่าเดิมเหมือนกัน ซึ่งตอนที่ย้อนกลับไปดูแล้วผมรู้สึกเจ็บในใจมากๆเลยคือว่าตอนนั้นเองไอ้ตัวโชยะมันก็ยังไม่รู้ด้วยซ้ำ ว่ามันทำร้ายคนไป มันบูลลี่หนักเกิน แต่เหตุผลเนี่ยมันเป็นเพราะว่ารอบตัวเขานั้นก็แกล้งโชโกะอยู่เหมือนกัน เลยมองว่าการกลั่นแกล้งตรงนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่มันไม่ผิด และผมก็มองว่าหลายๆคนก็คงจะมีโมเมนต์ที่มันคล้ายๆกันเหมือนกัน เราทำอะไรบางอย่างไป แล้วก็โดยที่ไม่เข้าใจผลกระทบที่ตามมา หรือคิดว่ามันเป็นแค่ เรื่องเล็กๆ จนวันหนึ่งที่ผลลัพธ์นั้น มันย้อนกลับมาหาเราเต็มๆ โดยที่สำหรับโชยะแล้ว วันที่เขาโดนเพื่อนหักหลัง เพราะว่าแกล้งโชโกะเยอะจนเกินไป ล้ำเส้นเกินไป จนกลายเป็นคนที่ทำผิดจริงๆในสายตาของทุกคน เอาจริงๆผมคิดว่าในเนื้อเรื่องนี้มันเล็งให้มันมีเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นอยู่แล้ว ถ้าไม่ใช่โชยะอาจจะเป็นคนอื่นก็ได้ เพราะว่าสังคมของการบูลลี่เนี่ย มันก็ตลกร้ายอยู่นิดนึง ตอนแรกก็บูลลี่ไปเพราะว่าสนุก แต่พอบูลลี่ไปหนักๆเข้า จนมีคนที่มันบูลลี่แรงมากเนี่ย ไอ้เจ้าหมอนั่นเนี่ยแหละครับ เป็นคนรับจบ กลายเป็นเหมือนตัวต้นเหตุของการบูลลี่ทั้งหมดไปเลย ซึ่งสำหรับโชยะแล้วสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับตัวเขาเนี่ยมันก็ถ้านึกว่าเป็นตัวเองก็เจ็บเหมือนกัน โดนเพื่อนหักหลังไม่มีใครมาเข้าข้างเลย โดนสังคมลงโทษ และต้องมาเห็นแม่ตัวเองต้องมาเจ็บเพราะเขา นั่นคือวันที่เขาเห็นจริงๆว่าสิ่งที่ฉันเคยทำเนี่ย มันทำร้ายคนอื่นจริงๆว่ะ และการยอมรับตรงเนี้ย มันเจ็บปวดหัวใจที่สุด ขนาดแค่นึกแล้วก็ยังรู้สึกจุกอยู่ในใจเหมือนกัน พอนึกย้อนกลับไปในเรื่องของตัวเองก็คิดเหมือนกันว่าเราอาจจะเคยทำแบบนั้นกับใครไปหรือเปล่า แค่คิดแค่นี้มันก็รู้สึกจุกแล้วอะ แต่นั่นแหละครับ การยอมรับแบบเนี้ยมันคือก้าวแรกของการให้อภัยตัวเองจริงๆ พอเรายอมรับเรื่องความผิดนั้นไปแล้ว เราจะเริ่มจมอยู่ในความรู้สึกผิด และโชยะก็เป็นแบบนั้น จมกับความรู้สึกผิดแบบนั้นมาหลายปี ปิดกั้นตัวเองจากทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็น สังคม ซึ่งในหนังนั้นมันก็เล่าออกมาเป็นรูปธรรมได้ดีมาก โดยการที่เมื่อในตัวแอนิเมชันเริ่มเล่าในมุมมองของตัวโชยะเมื่อไหร่ มันก็จะมีกากบาทติดอยู่บนหน้าของคนอื่นๆอยู่เสมอ อารมณ์แบบฉันปิด ฉันไม่เข้าหาใคร ฉันไม่ให้ใครมาเข้าหาฉันด้วย ซึ่งตรงนี้ผมคิดว่ามันสื่อถึงการที่เขาไม่กล้ามองใคร และไม่กล้ามองตัวเองในฐานะคนที่ควรได้รับโอกาส ถามว่าเขารู้สึกผิดกับสิ่งที่เกิดขึ้นไหม ใช่ แต่สิ่งที่มันมากกว่านั้นคือ เขาอายตัวเอง และความรู้สึกนี้เนี่ยแหละที่มันทำร้ายเรามากที่สุด เพราะความรู้สึกผิด มันจะช่วยทำให้เราแก้ไข แต่ความอับอายเนี่ย มันทำให้เราคิดไปว่าเราไม่มีค่าพอที่จะเปลี่ยนแปลง ถึงจะเปลี่ยนอะไรไปยังไงก็ยังเป็นเหมือนเดิมอยู่ดี ไม่ว่าจะทำอะไรยังไง คนก็มองเราแบบเดิมอยู่ดี และผมเชื่อว่าหลายคนก็อาจจะมีความรู้สึกแบบนี้เหมือนกัน เพราะผมเองก็เคยเป็น ทีนี้เรื่องราวมันก็ดำเนินไปเรื่อยๆ โชยะก็จะเริ่มยอมรับแล้วว่าในอดีตเนี่ยมันก็แก้ไขไม่ได้ จนเขาเริ่มหันมามองสิ่งที่ทำได้ในตอนนี้แทน เขาเจอกับโชโกะอีกครั้ง มีหลายอย่างที่อยากจะพูดคุยในตอนแรก แต่ก็เหมือนยังพูดไม่ออก เพราะโชโกะก็มีปัญหาทางการได้ยิน ทำให้การสื่อสารนั้นก็ลำบากอยู่พอสมควรในช่วงแรก และสิ่งที่โชยะทำคือ เขาไปเรียนภาษามือ เขาพยายามไถ่โทษ พยายามขอเป็นเพื่อน ขอคืนดี พยายามทุกวิถีทางทำให้โชโกะนั้นสามารถกลับมาหัวเราะได้อีกครั้ง และที่สำคัญ เขาไม่หยุดแม้จะถูกปฏิเสธไปหลายครั้ง เขาไม่หยุดแม้จะรู้สึกว่าตัวเองไม่มีค่า แม้ตัวโชโกะเองอาจจะไม่อะไรกับเรื่องนั้นแล้วด้วยซ้ำ แต่เพราะว่าการชดเชยความผิดนั้น มันไม่ใช่การลบอดีต แต่มันคือการทำสิ่งดีๆซ้ำๆ ให้มันกลายเป็นส่วนหนึ่งของตัวเรา บางครั้งผมก็คิดว่าเราไม่ได้ให้อภัยตัวเองเพราะเราทำดีพอแล้ว แต่เพราะเรากล้าที่จะเริ่มทำสิ่งดีๆ แม้เราจะยังไม่เชื่อว่าตัวเองคู่ควรกับมันเลยต่างหาก เอาจริงๆ ตอนที่ย้อนกลับไปดูเนี่ย แอนิเมชันเรื่องนี้มันก็ slow burn อยู่ในระดับหนึ่ง เพราะมันก็จะดำเนินเรื่องไปแบบเรื่อยๆ ค่อยๆป้อนข้อมูล ค่อยๆทำให้เรารู้สึกไปกับตัวละครใน 2 ชั่วโมงเนี่ย มันก็มีซีนซึ้งๆโผล่เข้ามาเหมือนกัน แล้วก็มีเหตุการณ์หลายๆอย่างเกิดขึ้นมากมายเลยแหละ แต่จุดที่มันกินใจมากๆเลยอะคือช่วงท้ายของเรื่อง อันนี้สปอยนะ ถ้าใครยังไม่ได้ดูขอแนะนำให้ลองไปดูสักครั้งหนึ่งก่อน โอเค ถือว่าบอกกันแล้ว จุดที่มันกินใจเนี่ย มันคือช่วงท้ายของเรื่อง ตอนที่โชยะนั้นยืนอยู่ท่ามกลางผู้คนมากมาย ซีนมันจะใกล้เคียงกับตอนที่โชยะน่ะยืนอยู่ท่ามกลางผู้คนในช่วงแรกเรื่อง แต่ในตอนนี้กากบาทบนหน้าของทุกๆคนเนี่ย มันเริ่มค่อยๆลอกหายไปทีละอัน เพื่อจะสื่อถึงว่าเขากลับมาเชื่อแล้วว่าตัวเองนั้นเป็นคนที่มีคุณค่าอีกครั้งหนึ่ง เขาให้อภัยตัวเองในแบบที่ไม่จำเป็นต้องลืมอดีต แต่เลือกที่จะไม่ให้มันมาลากเขากลับไปดิ่งอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งผมว่ามันคือโมเมนต์ที่สวยงามมาก และตอนเริ่มเรื่องเขาอยู่คนเดียวอาจจะมีเพื่อนเล็กน้อย แต่ตอนท้ายเขามีเพื่อนเยอะขึ้น โชยะเปิดรับให้กับทุกๆคนที่เข้ามามากขึ้น รวมไปถึงตัวโชโกะด้วยครับ สิ่งที่ผมได้จากแอนิเมชันเรื่องนี้ มันไม่ใช่เรื่องราวที่น่าตื่นเต้น บทสรุปที่ epic หรืออะไรที่มันยิ่งใหญ่ขนาดนั้น แต่มันเป็นอะไรเล็กๆน้อยๆที่มันโคตรสำคัญในการใช้ชีวิตเลยอะเหมือนเรื่องนี้มันกำลังจะบอกกับเราว่า การให้อภัยตัวเอง มันไม่ใช่การลืมว่าเราทำอะไรลงไป แต่มันคือการยอมรับว่าเรากำลังพยายามเป็นคนที่ดีกว่าเมื่อวานอยู่เสมอ และนั่นคือสิ่งที่สำคัญที่สุด ในอดีตเราอาจจะทำตัวไม่ดีก็จริง แต่นั่นก็ไม่ได้หมายความว่าในอนาคตเราจะกลายเป็นคนที่ดีไม่ได้ ไม่ว่าสังคมจะตราหน้าเรายังไง เราก็ห้ามตราหน้าตัวเองแบบนั้นเด็ดขาด ว่าเราจะเป็นคนที่ดีขึ้นไม่ได้ ตอนดูจบผมเข้าใจแล้วว่าทำไมผมรู้สึกอินกับ A Silent Voice มากกว่า Your Name Your Name นี่ผมไม่ได้ว่ามันเป็นแอนิเมชันที่ไม่ดีนะ มันดีมาก ภาพเสียงมันครบเลย เนื้อเรื่องมันก็น่าสนใจมากๆ แต่ A Silent Voice มันทำให้ผมรู้สึกที่จะต้องกลับมามองตัวเองอีกครั้งหนึ่งเหมือนกัน กลับมาทบทวนตัวเองว่าเราก็คงมีเรื่องที่เราทำผิดพลาดไป แต่เราก็ยังสามารถทำให้มันดีขึ้นได้ แก้ไขได้ และหวังว่าคลิปนี้จะพาให้คุณมองเห็นตัวเองด้วยความอ่อนโยนขึ้นอีกสักนิดนึงก็ยังดี เหมือนที่แอนิเมชันเรื่องนี้ทำกับผมแล้วกันนะครับสำหรับหนังเรื่องนั้นกับตัวฉันในวันนี้ EP A Silent Voice ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้กันละกันนะครับ Spark MiND ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้นะครับ และอย่าลืมนะครับ Spark MiND จุดประกายเล็กๆที่ยิ่งใหญ่ เริ่มได้ที่ตัวคุณครับ